สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผม รับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะครับร้านตั้งอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับผมนินจาสองห้าศูนย์โฉมสามร้อยนะครับผม ปีสองพันสิบสามนะครับสองสูบเสียง เสียงดุๆครับ ตัวนี้เป็นโฉมในกับตัวสามร้อยเลยนะครับผม แต่เป็นสองร้อยห้าสิบครับผม ของแต่งก็จะมีท่อ Sc นะครับผมลั่นๆยางหน้าหลังใหม่นะครับ มือคลัตช์มือเบรกแต่งนะครับผม ชิวหน้าแต่งนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นนะครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ห้าหมื่นเก้านะครับผม สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาที่เพจเลยนะครับผม เอกสารครบพร้อมชุดโอนนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ